Rock that joint. Put 'em in the back. Rock that joint. Put 'em in the back. Rock that joint. Put 'em in the back. Rock that joint. Put 'em in the back.
พร้อมแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวเราเดินทางกัน ก็จากเส้นทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นเดินทางไปเส้นทางพระรามสองไปอำเภอสวนผึ้งนะครับข้ามข้ามชายแดนพม่าไปนะครับเอาไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็ ตอนนี้เราจะนั่งรถใหญ่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปถึงที่โรงแรมลาทรอสคาน่านะครับเป็นโรงแรมชั้นหนึ่ง นะครับคือรถเขาจอดแล้วม่านรูดแล้วพักได้เลยนะครับอันนี้หลายคนเคยชินนะอ่ะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นโรงแรมดีมากเป็นโรงแรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับน้ำยังไม่เข้าไฟยังไม่เข้าเมื่อสามปีก่อนแต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตัว BFGoodrich เนี่ยนะคะก็คือเป็น ยี่ห้อแบรนด์ อเมริกานะคะผู้ก่อตั้งก็คือชื่อว่าดรเบนจามินแฟรงคลิน BFGoodrich นะคะถูกก่อตั้งในปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ นะคะทำงาน BFGoodrich เนี่ยเลื่องชื่อมากเลยนะคะเนื่องจากเป็นผู้แรก ที่คิดค้น ตัว carbon black นะคะก็คือ ตัวผลิตภัณฑ์ carbon black เนี่ยที่ใส่ลงไปในยางและทำให้ยางเนี่ยมีสีดำนะคะจนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีผลก็คือทำให้ยางเนี่ยมีความแข็งแรง นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็เป็นผู้แรกที่คิดค้น tubeless ไม่ทราบว่าคงพอจะทราบนะคะ tubeless ก็คือยางที่ไม่ต้องใช้ยางในนะคะเจ้าแรกนะคะของโลกนะคะนอกจากนี้ก็จะเป็นต้นกำเนิดของ SUV ในแง่ของตัว All Terrain และก็ Mud Terrain นะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือตัว BFGoodrich เนี่ยเป็นยางที่ได้รับเกียรตินะคะจาก NASA ที่ใช้ในยาน Space Shuttle ต่างๆของอเมริกานะคะ
Ready, steady, go!
เราจะอยู่ที่นี่ประมาณชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเปิดสนามเล็กน้อยตอนนี้เราอยู่ที่สนาม Spirit Challenge ครับผมเรากำลังจะ ได้ทดสอบสมรรถนะ BFGoodrich แบบ จริงๆเขาอยากไฮเวย์แต่นี้เรามันเป็นสนามที่แบบออฟโรดนะครับแต่ว่าเป็นโรงเรียนที่ทำการมีสนามจำลองที่เราได้ฝึกทักษะกันนะครับ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเราจะทำการทดสอบบนเส้นทางนี้ครับ เราจะไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเนื่องจากเวลาแล้วเรื่องความปลอดภัยเนาะเราจะใช้แค่ส่วนเดียวด้านซ้ายที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็ จะจะโชว์ก่อนจะให้ทางอาจารย์นะครับทางพี่ปุ้มเนี่ยจะบิวให้ฟังเรื่องความปลอดภัยแล้วก็วิธีการขับคร่าวๆเนาะแล้วเดี๋ยวก็จะมี อาจารย์อีกสองท่านช่วยขับให้ดูนะครับเราก็ขึ้นไปนั่งบนนั้นนะครับแล้วก็ดูขับยังไงแล้วหลังจากนั้นเราจะลุยเลยเก็บคะแนนเลยไม่ให้ลอง ไม่ให้ลองโดยที่โดยที่บล็อกละหนึ่งท่าน นะครับลองตีกันเองใครจะได้ขับนะครับ โอเคคร่าวๆคือประมาณนี้เองง่ายๆเร็วๆเดี๋ยวเชิญพี่ปุ้มเล่าให้ฟังว่าวิธีการขับปลอดภัย ถูกต้องเป็นอย่างไรนะครับ
ครับก็อีกรอบนะครับเรื่องความปลอดภัยรู้สึกเราใช้เป็นหน้าความปลอดภัยยังไม่ทราบ การขับที่สนามนี้นะครับ แน่นอนจะมีการให้คะแนนเมื่อกี้คุณโอบอกแล้ว พอขึ้นรถปุ๊บทำไงครับ เงื่อนไขเดิมครับคาดเข็มขัดมีใครไม่ได้คาดเอาคาดนะครับ ทีนี้คาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งแต่ว่าตอนนี้เนี่ย รอบที่จะเราให้ครูฝึกขับให้นะครับ หนึ่งครูฝึกขับ เราจะขอใช้รถเบอร์ห้า กับเบอร์หก นะครับ ครูฝึกขับให้นั่งเอ่อเบอร์ห้าก็คือรถเบอร์ห้าเอ่อมีครูฝึกประจำที่คนขับรถเบอร์ห้าขึ้นนะครับครูฝึกจะขับพาตามลูปที่จะต้องไปก็คือ สถาสถานีที่หนึ่งนะครับเป็นเนินสลับ ตรงนี้ก็คือฝึกวางตำแหน่งล้อ สถานีที่สอง จะเป็นขอนไม้ขวาง ซึ่งปัจจุบันเราต้อง safe เราใช้ขอนไม้ไม่ได้ผุพังเราใช้ขอนปูนแทนนะครับ สถานีที่สามจะเห็นว่าเนินสูง จะมีเลนข้างซ้ายกับข้างขวาให้เราไปใช้ข้างซ้าย ข้างขวาแนะนำอย่าใช้นะครับขอความกรุณาไปตามทางที่บอกนะครับไปเนินข้างซ้าย นะครับลงเนินไปแล้วเราจะเจอเนินเอียงซ้ายและเนินเอียงขวา นะครับ เสร็จแล้วก็หักออกด้านนอก เลี้ยวขวาวิ่งออกด้านนอกแล้วย้อนกลับเข้ามาแล้วก็จอดรถที่เดิมนะครับ ขั้นตอนโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า ผมจะบรีฟอย่างเงี้ยจบแล้วก็คือเดี๋ยวจะให้ครูฝึกขับให้ให้ทุกท่านนั่งคันละหนึ่งรอบ นะฮะแต่ครูฝึกมีสองคนเพราะฉะนั้นต้องขับถึงสองรอบนะครับ หลังจากนั้นแล้วจะในบล็อกเกอร์หนึ่งจะเลือกตัวแทนขึ้นมาหนึ่งคน เป็นคนขับนะครับ ให้ขับ หนึ่งรอบทุกทุกทุกคัน ทุกคันจะได้ขับหนึ่งรอบนะครับเสร็จแล้วก็จะมีเกมให้เล่น ยังไม่บอกว่าคืออะไร นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเกี่ยวพันกับอุปกรณ์ที่คุณจะเลือก นะครับก็ ยังไงเดี๋ยวลอง ท้าทายนิดนึงก็เสี่ยงดวงกันหน่อยนะครับทีนี้ มีคำถามอะไรไหมครับ เวลาขึ้นรถเมื่อกี้บอกคาดเข็มขัดนิรภัย การจัดที่นั่งรถควรจะจัดให้ถูกต้องนิดนึงไม่แน่ใจว่ามีใครเคยทราบมาบ้างแต่จะบอกว่า เวลาขึ้นรถไปแล้วนะครับให้ปรับเบาะที่นั่งนะครับถ้ามีการปรับสูงต่ำ ให้ปรับ เอากำปั้นไว้ที่ศีรษะให้ห่างจากเพดานประมาณนั้น นะครับปรับเบาะให้สูงขึ้นเพราะว่าเบาะรถแต่ละชนิดเวลาปรับให้สูงขึ้นมันอาจจะเดินหน้าหรือถอยหลังหรืออาจจะยกขึ้นตรงๆเบาะไม่ได้ตอนนั้นมีผลมากเพราะว่าถ้ายกขึ้นไปในทิศทางใดก็แล้วแต่ให้เราวัดตรงนี้เป็นหลักสำหรับคนที่ความสูงไม่ถึงนะครับ ขอให้สูงที่สุด เสร็จแล้วปรับระยะที่นั่งนะครับ เท้าซ้ายขอโทษนะครับ เหยียด ไปให้ สุดแล้วเข่าต้องงอเล็กน้อยนั่นหมายถึงว่าถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเหยียบไปที่คลัตช์ เหยียบให้สุดแล้วเข่าต้องงอเล็กน้อย ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติเหยียบที่พักเท้าให้เข่างอเล็กน้อยเหตุผลคุณจะได้ควบคุมแป้นเหยียบได้เต็มที่เวลารถอยู่ในพื้นที่ที่ทุรกันดารเอียงไปเอียงมา ตัวคุณส่ายไปส่ายมายังไงแล้วเท้าคุณสามารถควบคุมแป้นเหยียบได้เต็ม สมรรถภาพนะครับ เหตุที่ให้เข่าคุณงอเล็กน้อยเพราะว่า เวลาเราวิ่งนอกถนนดำเกิดเวลารถไปอิมแพค ไปกระแทกอะไรขึ้นมา เข่าเรายังงอเล็กน้อยเป็นไงครับยังให้ตัวได้ แต่ถ้าเราเหยียดเข่าตึงรถเกิดไปอิมแพคอะไรขึ้นมาปุ๊บ บาดเจ็บที่ตรงนี้ อันนี้จำไว้ใช้ไม่ว่าจะเป็นขับรถบนถนนก็ตามจำเป็นนะครับโอเคตั้งระยะเบาะนั่งเสร็จ พนักพิงหลัง ทำยังไง พิงหลังให้เต็มพนักนะครับ มือข้างขวา จับพวงมาลัยที่ตำแหน่งสิบนาฬิกามีใครรู้จักตำแหน่งสิบนาฬิกาไหมครับ ไม่ตอบรู้จักทุกคน ไม่ตอบรู้จักทุกคนมือขวานะครับจับพวงมาลัยที่ตำแหน่งสิบนาฬิกาเหยียดแขนตึง หลังพิงเต็มพนัก บางคนจะบอกว่า เอาตรงนี้ แปะไว้ที่บนวงพวงมาลัย ถามว่า ไหล่ตัวเองพอลูบไปข้างหน้านี่หลอกตัวเองไหม ไหล่ได้แปะเต็มพนักหรือเปล่าไม่รู้แต่พอคุณเอามือขวามาจับพวงมาลัยที่ตำแหน่งสิบนาฬิกาคุณเช็คได้จากด้านซ้ายพิงเต็มพนักเป็นยังไงด้านขวาต้องพิงเหมือนกันโอเคไหมครับอ่ะทีนี้ก็คือปรับพนักได้ระดับ แน่นอนคุณจะต้องนั่งตรงขึ้นกว่าเดิม มองทัศนวิสัยรอบรถได้ดีขึ้น ตรงนั้นเวลาคุณจับพวงมาลัย จับพวงมาลัยส่วนมากจะให้ มือซ้ายจับที่ตำแหน่งเก้าถึงสิบนาฬิกา มือขวาจับที่ตำแหน่งสองถึงสามนาฬิกาแล้วแต่ความถนัดนะครับเมื่อคุณจับตรงนั้นแล้ว แขนคุณจะอยู่ลักษณะนี้ ไม่เชื่อเดี๋ยวลองดู ถ้านั่ง วิธีการปรับเบาะ มีผลกับคะแนน ลืมผมไม่ว่าแต่ตัดคะแนน นะครับ พร้อมไหมครับ ลุยกันเลยดีไหม